ปลาน้ำลึกที่มีรูปร่างและพฤติกรรมที่น่าทึ่งมากที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของการปรับตัวให้อยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่มืด และมีแรงดันน้ำสูงใต้ทะเลลึก นั่นก็คือปลามังกรดำ Black Dragonfish ลักษณะของปลามังกรดำ ชื่อสามัญคือ Black Dragonfish และมีชื่อวิทยาศาสตร์ Idiacanthus atlanticus ซึ่งปลาชนิดนี้มีหลายสายพันธุ์ สำหรับสายพันธุ์ที่พบบ่อยจะอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติก โดยตัวเมียจะยาวได้ถึง สี่สิบ เซนติเมตร ส่วนตัวผู้จะมีขนาดเล็กกว่ามาก ซึ่งมีความยาวเพียงไม่กี่เซนติเมตร มันมีลำตัวเรียวยาวและมีสีที่ดำสนิท ส่วนฟันของพวกมันมีขนาดใหญ่ มีความแหลมและยาว ส่วนใต้ปากของมัน มีหนวดที่ยาวและตรงปลายมีอวัยวะเรืองแสงที่ใช้ล่อเหยื่อ ส่วนของดวงตาจะมีขนาดใหญ่ที่ปรับให้เห็นในสภาพแสงต่ำ นอกจากนี้มันยังมีอวัยวะเรืองแสงตามตัว สามารถผลิตแสงสีแดง ซึ่งสัตว์น้ำลึกส่วนใหญ่ไม่สามารถมองเห็นได้ ทำให้สามารถล่าเหยื่อได้อย่างลับๆ ถิ่นที่อยู่อาศัย ปลามังกรดำสามารถพบได้ในมหาสมุทรลึกหลายแห่งทั่วโลก เช่น มหาสมุทรแอตแลนติก มหาสมุทรอินเดีย และมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ โดยเฉพาะในเขตน้ำลึกของซีกโลกใต้ เช่น ประเทศนิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย และแถบอเมริกาใต้ ปลาชนิดนี้อาศัยอยู่ในระดับความลึกประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน เมตร หรือมากกว่านั้น ซึ่งโซนนี้เรียกกันว่า Midnight Zone เพราะไม่มีแสงอาทิตย์ส่องถึงเลย พวกมันชอบอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มืดสนิทตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีอุณหภูมิต่ำมาก โดยเฉลี่ยประมาณ สี่ องศาหรือต่ำกว่านั้น และมีความดันน้ำที่สูง ส่วนการเคลื่อนไหวในน้ำลึกนั้น ปลามังกรดำสามารถลอยตัวหรือว่ายขึ้นลงระหว่างชั้นน้ำได้บ้าง โดยเฉพาะตอนกลางคืน นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าพวกมันอาจจะขึ้นมาใกล้ชั้น Mesopelagic เพื่อหาอาหาร การค้นพบทางวิทยาศาสตร์ ปลามังกรดำถูกบรรยายและจัดหมวดหมู่ทางวิทยาศาสตร์ครั้งแรกในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ถึงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ โดยนักสัตววิทยาในยุโรปที่ทำการสำรวจตัวอย่างจากมหาสมุทรลึกด้วยอวนลากน้ำลึก ซึ่งมีการพบตัวอย่างของ Idiacanthus atlanticus และ Idiacanthus fasciola เป็นครั้งแรกในมหาสมุทรแอตแลนติก ในปัจจุบันได้มีการศึกษาเพิ่มเติม ด้วยการใช้กล้อง อาร์ โอ วี และเรือสำรวจน้ำลึกเพื่อติดตามพฤติกรรมของปลาชนิดนี้ โดยนักชีววิทยาทางทะเลได้ศึกษาโปรตีนเรืองแสงและระบบประสาทสายตาของพวกมัน เพื่อเข้าใจการล่าเหยื่อในที่มืดสนิท โดยรวมแล้ว จากการค้นพบเหล่านี้ ยังมีแนวโน้มที่จะนำไปใช้ในด้านเทคโนโลยีต่างๆ เช่น อุปกรณ์ตรวจจับในเวชศาสตร์ สถานะในปัจจุบัน จากข้อมูลล่าสุด ปลามังกรดำ ยังไม่ถูกจัดอยู่ในบัญชีสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ หรือมีความเสี่ยงสูงต่อการสูญพันธุ์โดย ไอ ยู ซี เอ็น เนื่องจากสิ่งมีชีวิตชนิดนี้อาศัยอยู่ในเขตน้ำลึกของมหาสมุทร ซึ่งเป็นบริเวณที่มนุษย์ยังไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงได้อย่างเต็มที่ การประมงเชิงพาณิชย์หรือกิจกรรมที่ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ ยังไม่เข้าถึงแหล่งอาศัยของพวกมันโดยตรง นอกจากนี้ยังมีข้อจำกัดด้านข้อมูลจากธรรมชาติของปลาชนิดนี้ ที่ทำให้ยากต่อการประเมินสถานะประชากรอย่างแน่ชัด นักวิจัยยังไม่สามารถรวบรวมข้อมูลจำนวนประชากรที่ชัดเจนได้ เนื่องจากปลามังกรดำอาศัยอยู่ในเขตน้ำลึกมาก ซึ่งการสำรวจยังต้องพึ่งพาเทคโนโลยีขั้นสูง เช่น กล้องจาก อาร์ โอ วี Remotely Operated Vehicle หรือการจับตัวอย่างจากเรือสำรวจน้ำลึกเท่านั้น ปลามังกรดำ Black Dragonfish เป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตทะเลลึกที่สร้างความสนใจให้กับนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกด้วยรูปร่างที่แปลกตา พฤติกรรมการล่าเหยื่อที่เฉียบคม และความสามารถในการเรืองแสงได้อย่างน่าทึ่ง ซึ่งปลาชนิดนี้อาจไม่ใช่ปลาที่พบเห็นบ่อยหรือมีความโดดเด่นในเชิงเศรษฐกิจ แต่กลับมีความสำคัญอย่างยิ่งในด้านวิทยาศาสตร์ และความเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในโลกที่เรายังสำรวจไม่ครบ ซึ่งในอนาคต หากเราต้องการรักษาความหลากหลายทางชีวภาพของระบบนิเวศในทะเลลึก การศึกษาปลามังกรดำและสิ่งมีชีวิตชนิดอื่น ๆ ที่อาศัยอยู่ร่วมกันในบริเวณนี้ คือก้าวสำคัญสู่การอนุรักษ์อย่างยั่งยืน ขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ ฝากกดติดตามและแชร์คลิปของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ